โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้นะครับ ผมก็เอ่อจะมารีวิวความรู้นะครับ เรื่องของ เอ่อตู้ในระบบฟาร์มของผมนะครับ ก็ลงคร่าวๆไปเมื่อตอนกลางวันก็มีเพื่อนๆสนใจใช่ไหมฮะ ทีนี้ ผมก็อยากเอ่อ อธิบายว่าที่ฟาร์มนะครับจะใช้ระบบยังไงนะครับ ตู้นี้นะครับจะเป็นตู้แบบนี้นะฮะเออผมใช้ในระบบ สิบแปดคูณสิบสอง นะครับ เอ่อแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับจะเจาะรูออกมานะฮะ จะจะกั้น สูงประมาณหกเซนเอ้ยเออหกนิ้วนะฮะแล้วก็เจาะรูเจาะรูตรงกลางนะครับมันจะมีวาล์ว วาล์วนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นะฮะวาล์วออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่เรา เอ่อจะเปิดเวลาล้างกองได้ใช่ไหมฮะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ ผมก็เอามาฟอร์มเป็นคู่ก็ก็โอเคอันนี้ได้แรงมาแรงบันดาลใจมาจากเอ่อ เอ่อ ผมดูคลิปของพี่เดย์แล้วก็พี่เดย์บอกว่าเออต้องมาฟอร์ม เอ่อจาก มาฟอร์มเดียวใช่ไหมฮะ ปลามันถึงจะสวย ผมก็เลยตัดสินใจสั่งชุดใหญ่เข้ามาเลยครับก็เจ็บหนักเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นตู้ สิบแปดคูณสิบสอง ของพี่อาร์ตพี่จอยอาร์ตนะฮะข้างล่างด้านล่างจะเป็นอบ temper ไม่ได้มาไม่ได้มาโฆษณาขายของนะครับแต่ว่าระบบนี้มันมันมันจบสำหรับเพื่อนๆนะฮะ ใช่ไหมฮะก็เลยก็เลยบอกส่วนการถ่ายน้ำของผมก็ เวลาอย่างเช่นเวลาเราจะล้างใช่ไหมฮะ เราก็ เราก็เปิดเปิดน้ำเปิดวาล์วใช่ไหมฮะน้ำก็จะจะ จะจะไหลออกตรงตรงช่องที่ใส่สารกรองเนี่ยหมด เราก็จะฉีดทำความสะอาดกรองได้ใช่ไหมฮะปลาเขาจะอยู่ด้านหน้า หรือจะล้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถทำได้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ อาจจะใช้ ที่ดูดขี้ปลาออกมาดูด ใช่ไหมฮะในการช่วยนี่ฮะระบบ ผมก็เติมน้ำผมก็ประหยัดนะฮะจริงๆของ ที่ต่างประเทศเขาจะเป็นวาล์วนะครับซึ่งมันแพงใช่ไหมฮะผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับ <laughs> ใช้บิดเอาครับ แต่ทีนี้เวลาเราเราเดินท่อใช่ไหมฮะเราควรที่จะ ควรที่จะมาใส่วาล์วดักหน้าไว้หน่อยเพื่อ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 หลีน้ำ นะครับ เนี่ยครับระบบ คร่าวๆก็โอเคนะครับ คือ ที่ผมทำอย่างนี้ในในในตู้แบบนี้ก็เพราะว่า ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยติว่า เนี่ยบ่อบ่อผมจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ มัน มันปลามันเยอะมันมั่วซั่วไปหมดนะครับ มันไม่รู้เป็นเนี่ยเนี่ยอยู่อย่างเดี๋ยวอย่างตัวนี้นะฮะ อย่างตู้เนี้ย มันไม่รู้ว่าตัวไหนมันสวยไม่สวย มันดูแล้วมันงงไปหมดเลย ใช่ไหมฮะก็เลยต้องจิกมันออกมาในนี้มีไฟมีอะไรโชว์ พอลูกค้ามาปุ๊บเห็นปั้งโอ้สวย ใช่ไหมฮะก็เกิดการซื้อขายกันขึ้น ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วที่ถ้าถ้าขุนจริงๆผมผมจะที่ฟาร์มจะจะขุนในตู้พวกนี้เนี่ยฮะ ในตู้ใหญ่ๆนี้ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากเพื่อนนะครับ <laughs> แล้วก็พ่อแม่พันธุ์ผมจะนี่ผมผมเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาครับก็เลยต้องต้องให้ระบบมันจบ นะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปให้ดูว่าใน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 ตัวรายในตัวรายละเอียดของของของตู้มันนะฮะตู้โล่งๆอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ